สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ กับก็ มาตาม แนวทางนะครับลาวพัฒนา นะครับวันที่ สิบแปด กันนะครับ แต่เรามาดูผลออกกันก่อนนะครับ ผลออกของวันที่ สิบเอ็ด เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กับแนวทางลาวพัฒนาเนาะ ก็รอสมาชิก เอฟ ซี เข้า เข้ามาก่อนนะครับ ก็ดูผลออกไปก่อนนะครับ ดูผลรอไปก่อนนะครับ วันที่ สิบเอ็ด เดือนสี่ นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลที่ออกนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนา ผลออก ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก สอง นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ส่วนเลขล่าง นะครับที่เล่นกันที่ลาวนะครับ แล้วก็ริมฝั่งโขงนะก็จะเป็นหลักแสนแล้วก็หลักหมื่นนะครับ ก็จะออกที่หกศูนย์ เอ้ย ศูนย์หก นะครับ ศูนย์หก ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นหลักพันกับหลักร้อย นะครับ ก็ออกที่ สองศูนย์ นะครับ สองศูนย์ ส่วนบนนะครับออก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ส่วนสองตัวก็ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ แล้วก็มาดูแนวทางที่ผมลงให้นะครับ แนวทางที่ผมลงให้ วันที่ สิบเอ็ด เดือนสี่ นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ชุดวินที่ผมลงให้ก็คือ หนึ่งสองหกเจ็ดแปด นะครับ หนึ่งสองหกเจ็ดแปด ก็มาทั้งสองตัวเลยนะครับ ชุดวิน แต่ว่ามันเข้าเบิ้ลเนาะนะครับ ไม่มีเลขศูนย์ แต่แต่ว่าใครนำไปวิ่งไปลูดนะครับ เลขหนึ่งตัวเน้นนะครับ ใครนำหนึ่งไปวิ่งไปลูดเข้านะครับ ส่วนเลขสอง ตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็มานะครับ ใครนำสองไปวิ่งไปลูดก็เข้าเหมือนกันนะครับ แต่ผมเจาะไม่เข้าเนาะ เพราะว่ามันมาเบิ้ล แต่สำหรับ เอฟ ซี และท่านที่ติดตามผม ผมจะพูดเสมอนะครับว่าท่านจะเล่นเลขเบิ้ลนะครับ ให้เอาเลขเด่นมาเบิ้ลนะครับ ถ้าเบิ้ลก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง กับ สอง สอง นะครับ หนึ่ง หนึ่ง กับ สอง สอง ก็ถ้ามันถ้าใช้ก็จะได้ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ก็สรุปแล้วแนวทางนะครับวิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวเลยนะครับชุดวินก็เจาะไม่เข้านะครับ โอ้เจาะไอ้แค่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ออกหนึ่งหนึ่ง เจาะไอ้สองเจ็ดสองแปดมันออกสองศูนย์ นะครับ ก็รอเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี เข้ามาก่อนเนาะสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ นะครับแนวทางลาวพัฒนาเนาะส่วนท่านใดที่ไม่เคยตามติดตามแนวทางของผมเข้ามาใหม่นะครับท่านไม่ชอบแนวทางท่านก็ผ่านนะครับสำหรับแนวทางแนวทางก็เป็นเพียงการคิดการวิเคราะห์นะครับการคำนวณตัวเลขนะครับไม่มีใครทราบหรอกนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ครับมีใครได้บ้างเนาะวันที่สิบเอ็ดเนี่ย วันที่สิบเอ็ดมีใครได้บ้างก็ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเนาะนะครับ อย่างน้อยแนวทางของผมผมลงให้ก็ยังมีคนได้อยู่เนาะยังมีท่านยังมี เอฟ ซี ได้กันอยู่ ก็วิ่งหลุดก็ยังไม่หลุดนะครับก็ยังไม่หลุด ก็ต่อเนื่องมาหลายวันแล้วเนาะ นะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาใหม่นะครับที่ยังไม่เคยได้ติดตามแนวทางของผมนะครับผมก็กราบขอสวัสดี ทุกๆท่านนะครับการรับชมแนวทางนะครับมันก็ ก็หลากหลายความคิดนะครับหลากหลายความคิดก็ห้ามความคิดใครไม่ได้นะครับ แต่แนวทางนะครับก็สำหรับคนที่ เขาชอบเสี่ยงโชคนะครับ นะครับ การนำแนวทางไปใช้มันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วเพราะว่าไม่มีใครรู้นะครับว่าผลมันออกอะไรนะครับ แกนำไปเสี่ยงโชคนะครับก็ได้ลุ้นกันนะครับ ครับก็รอให้สมาชิก เอฟ ซี เข้ามาก่อนเนาะเดี๋ยวผมปล่อยแนวทางนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนา วันนี้ก็ปล่อยเร็วเอ้ยดึกให้ดึกหน่อยเนาะผมอัดคลิปลาวกาชาดกับดาวโจรอยู่นะครับ แต่ว่าใครจะดูแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจรก็ เข้าไป ดูในช่องนะครับเพราะว่าผมปล่อยเป็นคลิปไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ลืมแล้วก็ <laughs> กิมหลายหุ้น <laughs> ครับไม่เป็นไรครับ ก็ลาวพัฒนาเนาะนะครับมัน ก่อนอย่างน้อยถ้าว่าใครนำไปวิ่งไปโลดมันก็เข้าแล้วเพราะมันไม่มีตัวหลุดเลยนะครับสองกับหนึ่ง หนึ่งกับสองนะครับ แต่ว่าถ้าตัวเจาะนะครับตัวเจาะหลุดนะครับ เพราะว่ามันเข้าเบิ้ล แต่ถ้าว่าแนวทางของผมผมพูดกับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ทุกคลิปที่ว่าผมลงแนวทางให้ใครจะเล่นเลขเบิ้ลนะครับก็ให้เอาเลขเด่นมาเบิ้ลนะครับก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสองสองนะครับ ครับก็รอสมาชิกเข้ามาก่อนเนาะนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะที่ไม่เคยติดตามแนวทางของผมนะท่านไม่มั่นใจนะครับท่านก็อย่าเพิ่งนำแนวทางไปใช้นะครับ ก็ตามหลายๆ หลายๆเขาเรียกว่าหลายๆงวดก่อนนะครับสักสองสามงวดก่อนนะครับดูว่าแนวทาง นะครับมันจะโอเคไหมถ้าว่าไม่โอเคก็ก็ไม่ไม่ต้องติดตามก็ได้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ ที่ท่านคัดไอเข้ามาใหม่เนาะนะครับ ก็ถือว่าเข้ากันมาเกือบหมดแล้วเนาะ แต่ผม ปล่อยเลยนะครับก็เดี๋ยวมันดึกใหญ่นะครับเดี๋ยวไปลุ้นลาวกาชาดกับดาวโจรกันต่อ กาชาดดาวโจรมาปล่อยเป็นคลิปนะครับไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ครับก็มาตามกันเลยนะครับสำหรับแนวทาง ซึ่งลาวพัฒนามันก็เว้นออกมาสองงวดเนาะนะครับเว้นมาสองงวดสอง สองงวดก็ถือว่า <coughs> แนวทางมันมีอาจคาดเคลื่อนนะครับเพราะว่าผมต้องใช้กำลังวันนะครับกำลังวันสูตรกำลังวันนะครับบางทีมัน ไม่มีผลออก นะครับบวกกับเลขกำลังวันของวันนั้นนะครับมันจะหามันจะหาแนวทางยากนะครับ <coughs> ครับก็ปล่อยเลยนะครับวันที่ สิบแปดนะครับ วันที่สิบแปดเดือนสี่ กับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มันชอบออกคล้ายๆกันใช่ครับ ชอบเอาตัวเก่ามาออกครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา แต่ว่าการไลฟ์สดนะครับบางทีผมไลฟ์ดึกหน่อยผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยเนาะนะเพราะว่าบางทีตอนกลางวันผมทำงานกลางคืนจะช่วงเลิกงานแล้วผมถึงจะได้มาลงคลิปให้สมาชิกบางทีลงไม่ทันก็ต้องไลฟ์นะครับ <coughs> กับลาวพัฒนานะครับก็ถือว่าเข้ามาพร้อมกันแล้วเนาะนะครับพร้อมรับแนวทางนะครับ ครับวันนี้ชุดวินลาวพัฒนาวันที่สิบแปดเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ชุดวิน ผมให้ที่ หก สี่ สาม ห้า เจ็ด ชุดวินนะครับหกสี่สามห้าเจ็ด สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่เข้ามานะครับก็ ทยอยเข้ามาเรื่อยเนาะนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาใหม่ไม่เคยติดตามแนวทางก็ถ้าท่านไม่มั่นใจก็อย่านำแนวทางไปใช้นะครับ เพราะว่าผมปล่อยแนวทาง สำหรับ หรือว่า เอฟ ซี และท่านสมาชิกนะครับที่เขาติดตามบ่อยๆเขาเขารู้จังหวะแล้วก็ทราบดีนะครับแนวทางว่า เข้ากี่รอบหลุดกี่รอบนะครับ ส่วนที่เข้ามาใหม่ท่านก็ลองตามไปก่อนนะครับ แต่ว่านำไปใช้ก็ให้จัดกันเบาๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งไป เยอะนะครับ ครับไปกันต่อที่เลขเด่น เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่ หก แล้วก็สี่ นะครับเลขหกกับเลขสี่ สูตรตัวเดียวที่ผมเน้นให้ ตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งเดิม ก็คือเลขหก มาอีกแล้วนะครับหกกับเก้า ระวังเก้าด้วย ผมก็ไม่อยากจะให้ระวังเพราะระวังเลขมันงอกนะครับ นะครับถ้าวางตามสูตรก็คือเลขหกนะครับเลขหก ส่วนตัวรองก็เป็นเลขสี่นะครับใครชอบเลขสี่จับที่เลขสี่ใครชอบเลขหกจับที่เลขหกนะครับแนวทางของผมยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับ ยึดเลขเด่นเป็นหลักแต่ถ้าท่านวินนะครับมันก็จะได้สิบชุดในชุดวินนะครับ ถ้าเลขเด่นเป็นหลักก็ไล่ไปเลยนะครับหก สาม หก ห้า หก เจ็ด สี่ สาม สี่ ห้าแล้วก็สี่ เจ็ด นะครับแล้วก็รวมเลขเด่นมาด้วยกัน หกกับสี่ ก็จะเป็นเจ็ดชุดนะครับถ้ายึดเลขเด่นแต่ถ้าท่านวินเมื่อได้สองตัวนี้ได้หกแล้วนะครับ ได้หกแล้วแล้วก็เลขเด่นมาด้วยกันเป็นเจ็ดและท่านต้อง ตัวประกบมาด้วยกันอีกนะครับก็คือสาม ห้า สาม เจ็ดแล้วก็ห้า เจ็ด นะครับมันก็จะได้สิบชุดนะครับสำหรับแนวทาง ส่วนท่านใดต้องการเลขเบิ้ล นะครับเลขเบิ้ล ก็เอาเลขเด่นไปเบิ้ลนะครับ หก หก สี่ สี่นะครับบางทีผมก็อาจจะไม่ได้จับให้นะครับแต่ผมก็พูดในทุกคลิปนะครับว่าเลขเด่นของผมถ้าท่านจะเบิ้ล ให้ที่หก หก สี่ สี่นะครับ เรามาดูตัวเจาะนะครับในในที่เลขหกผมก็เจาะให้แค่สามชุดนะครับ ผมเจาะให้ที่ หกสามสามหกนะครับ หกสี่สี่หก หกห้าห้าหก สามชุดนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับผม สามชุด เจอหกกับเก้านี้ นี่เหนื่อยทุกทีใช่ครับผม แนวทางของผมนะครับเวลาผมเน้นให้หกและเก้ามันชอบมานะครับเวลาเน้นให้เก้าแล้วหกมันจะมานะครับแต่พอเราเล่นแบบนี้แล้วเราตั้งความหวังไว้ได้ให้หกมาเก้าแน่เราไปอัดเก้าอย่างเดียวบางทีมันมาตรงๆเลยนะครับหกกับเก้าเนี่ยเขาเรียกว่าเอาใจยากแล้วก็หนึ่งกับเจ็ดนะครับแนวทางผมมีอยู่แค่สองตัวนี้แหละ ตัวอื่นเขามาปกติกันหมดนะครับ แต่หกกับเก้าหนึ่งกับเจ็ดนี่ เป็นอะไรที่ห้าสิบห้าสิบจริงๆนะครับ ให้หกมาเก้าให้เก้ามาหกให้หนึ่งมาเจ็ดให้เจ็ดมาหนึ่งนะครับ ครับเรามาดูสามตัวนะครับสามตัวผมจะจับให้สามชุดนะครับ ชุดแรก เจ็ดหกสาม ชุดที่สอง เจ็ดหกสี่ หลักๆผมจับให้แค่สองชุดนะครับ หลักๆจับให้สองชุด ส่วนตัวกัน ผมกันให้ตัวหนึ่งนะครับสามตัว ผมกันให้ที่ ห้า หกหก ก็อย่าลืมเลขเด่นไอ้เลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลก็ผมเขียนติดไว้ให้เลยเนาะเผื่อท่านอยากใช้นะครับหกหก กับสี่สี่ ครับก็มีอยู่แค่ สองตัวหกหกสี่สี่ สามตัวนะครับสามตัวเรามาดูกันว่าตัวไหน น่าลุ้นที่สุด สามตัวผมเน้นในชุดนี้นะครับใครชอบเลขสามก็จับที่เลขสามแต่ผมเน้นให้ที่ เจ็ดหกสี่ ผมก็ไม่อยากจะเพิ่มเติม ในเมื่อผมเน้นให้ที่หกสี่นะครับเน้นให้ที่หกสี่ เลขหกก็ระวังเก้าใช่ไหมครับก็จับเพิ่มเติมแค่ชุดเดียวก็คือ เก้าสี่ นะครับก็จับเพิ่มเติมไปก็คือเก้าสี่นะครับ แต่ถ้าว่าท่านเล่นเลขสาม หกสาม นะครับเน้นไปที่หกสามท่านก็เติมไปที่เก้าสาม นะครับ ครับ ก็เข้าใจกันเนาะไม่งงนะครับครับแนวทางก็มีแค่นี้นะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับมาทวนกันอีกรอบเนาะ วันที่สิบแปดเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ แนวทาง ลาวพัฒนานะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับสมาชิก เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมกันทุกทุกท่านนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขอปิดไลฟ์เลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ สิบแปดเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับก็ขอปิดไลฟ์นะครับก็เจอกันในช่องนะครับสำหรับแนวทางอื่นๆนะครับอย่างนิเคอี นะครับ ลาวทีวีลาวเฮดดีลาวสตาร์นะครับก็ไปเจอกันในช่อง แนวทางเหล่านี้ผมไม่ได้ลงผมไม่ได้ไลฟ์ให้นะครับผมลงคลิปให้ ถ้าว่าท่านอยากติดตามแนวทางก็กดติดตามเอาไว้นะครับ ครับก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีทุกท่านครับผม